สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ช่องของเราก็จะมีช่องทางการรับชมสองช่องทางนะครับก็คือทาง Channel YouTube PES LOVER นะครับและก็ทางเพจ Facebook PES LOVER เช่นกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในช่วงนี้เพื่อนๆหลายคนจะไม่สามารถลงแพทในวิธีการแบบเดิมได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปถึงโฟลเดอร์ โอ บี บี นั่นเองนะครับ สาเหตุเกิดจากเพราะว่าเราไปอัปเดตเวอร์ชัน Android ให้เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ เนื่องจาก Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นี้เขาจะปิดกั้นการเข้าถึงโฟลเดอร์ โอ บี บี ไม่ให้เราเข้าถึงได้อีกต่อไป ซึ่งนั่นทำให้วิธีการลงแพทในแบบเดิมใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่ยังไม่ได้อัปเดต Android เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ก็ยังสามารถลงแพทในวิธีการเดิมๆได้นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ให้ลงแพทได้อีกครั้งนะครับสำหรับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด และก็จะมาสอนวิธีการลงแพทให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการลงยังไงกันบ้างนะครับ ครับ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ ครับ หลังจากนั้นให้เรา search คำว่า ZArchiver นะครับ หรือ ZArchiver นั่นเองนะครับ C A ตัวสีเขียวข้างบนสุดนี้เลยครับ แตะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ตัวแอปนี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้อง search ก็ได้นะครับ ให้ไปกดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ รอลงแอปสักครู่นะครับ โอเค กลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ ครับ เพื่อนๆจะได้แอปตัวนี้มานะครับ ZArchiver นะครับ ให้เรากดแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการอนุญาตนะครับ โอเค เมื่อกดเข้ามาแล้วหน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปที่โฟลเดอร์ โอ บี บี ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวโฟลเดอร์ โอ บี บี นี่จะอยู่ที่โฟลเดอร์ Android นะครับ ตัวข้างบนนี้ครับคำว่า Android นะครับ เห็นไหมครับ ที่สามจากด้านบนนะครับ กดแตะเข้าไปนะครับ และก็ตัวโฟลเดอร์ โอ บี บี จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ กดแตะเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว ZArchiver ต้องการ permission ที่จะลงแพ็กเกจนอก store ให้เรานะครับ เพื่อทำการเข้าสู่โฟลเดอร์ โอ บี บี ได้นะครับ ซึ่งผมทดลองหลายวิธีแล้วนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ นอกจากแอปตัวนี้นะครับ ก็ต้องให้เราทำการกดโอเคนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะกดโอเค ก็เพื่อนๆต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าการลงแอปที่อยู่นอก store จะมีความเสี่ยงที่เราจะเจอกับตัวมัลแวร์ต่างๆนะครับ เราต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้ก็ความน่าเชื่อถือก็สูงใช้ได้นะครับ ก็อยู่ที่การชั่งใจของเพื่อนกันนะฮะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วให้เรากดที่คำว่าโอเคนะครับ ตัวหน้ามือถือจะเด้งมาที่ขออนุญาตให้เรา ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ จากแหล่งที่มานี้ ก็ให้เรากดอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นตัวแอปก็จะเตือนอันตรายนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตัวเราก็ต้องเข้าใจในความเสี่ยงกันอยู่พอประมาณนะครับ ให้กดติ๊กตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ฉันตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และยอมรับผลที่เป็นไปได้ทั้งหมดโดยสมัครใจ แล้วก็กดตกลงนะครับ โอเค หลังจากนั้นกดย้อนกลับนะครับ ตัวลูกศรย้อนกลับข้างบนนี้นะครับ แล้วเราลองเข้าไปที่ตัว Android อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ โอ บี บี นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถเข้ามาสู่โฟลเดอร์ได้แล้วนะครับ ก็ตัวแพทเปสที่เราจะต้องลงก็ต้องลงที่โฟลเดอร์ เจ พี Konami Persam นี่นะครับ เห็นไหมครับ ครับให้เรากดย้อนกลับนะครับ กดที่ปุ่มย้อนกลับหรือกดที่ลูกศรด้านซ้ายตรงด้านบนสุดนี้นะครับ โอเค กลับมาหน้าเดิมนะครับ ครับสำหรับวิธีการลงแพท ครับเริ่มแรกให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Android ก่อนนะครับ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่ โอ บี บี นะครับ ตัวล่างสุดนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเข้าไปที่ เจ พี Konami Persam นะครับ แล้วก็ให้เราแตะที่คำว่า patch นะครับ แตะแช่ไว้นะครับ เห็นไหมครับ P A T C S นี่ครับ ตัวข้างล่างนี่ครับ แตะแช่ไว้เพื่อลบออกนะครับ ให้เราทำการ delete ออกนะครับ ตัวคำว่า delete นี้นะครับ D E L E T E เนี่ยครับ โอเค กด yes นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดย้อนกลับนะครับ ลูกศรตรงด้านซ้ายบนสุดนี้ครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำการดาวน์โหลด patch มาเก็บไว้นะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะมีอยู่สองโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งนั่นก็คือโฟลเดอร์ของแอป Mega Download นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ก็ให้เรากดแตะเข้าไปยัง patch ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเราจะเจอกับ patch ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆแตกไฟล์ให้เสร็จก่อนนะครับ ซึ่ง patch บางตัวก็จะสามารถแตกไฟล์ได้เลยนะครับ แต่ patch บางตัวจะมีการล็อก password มาด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการใส่ password นะครับ ถึงจะแตกไฟล์ได้นะครับ ซึ่ง patch ตัวนี้จะมี password ด้วยนะครับ ให้เราแตะไปที่ตัว patch นะครับ แล้วก็กดที่ extract here นะครับ e x t r a c t นี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่สองจากข้างบนนะครับ โอเค ครับ ให้เพื่อนๆใส่ password ที่ผมให้มาที่ใต้คลิปของ patch นั้นๆเข้าไปนะครับ ซึ่ง patch แต่ละตัวก็จะมี password ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูที่ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่ง patch ตัวนี้ จะมี password คือ idsphone dot com นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆรอจนตัวไฟล์ patch ทำการแตกไฟล์จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วให้เรากดแช่ที่คำว่า patch ตัวข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ patch นะครับ ให้กดแช่เพื่อทำการย้ายนะครับ ให้เรากด cut เลยนะครับ หรือ Copy ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกด cut นะครับ ก็คือจะย้ายเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดแตะที่ตรงรูปกล่องโฟลเดอร์สี่เหลี่ยมสีเหลืองข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีลูกศรสีเขียวนะครับ กดแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค มันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนจำไว้นะครับ หน้าที่มีคำว่า Android นี่นะครับ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นกดแตะเข้าไปที่คำว่า Android นะครับ ที่สองจากข้างบนนี้ครับ โอเค และกดมาที่โฟลเดอร์ โอ บี บี นะครับ และก็สุดท้ายกดมาที่ เจ พี Konami Percent นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่สีเขียวตรงมุมล่างขวานี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ กดแตะเลยนะครับ ตัวแพทก็จะทำการย้ายมาที่ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆรอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดปิดได้เลยนะครับ กดปิดออกไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ครับ เท่านี้การลงแพทก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวแพทมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของเรานะครับ ช่องของเราตอนนี้มีช่องทางการรับชมอยู่ สอง ช่องทางนะครับ ก็คือทาง Channel YouTube PES LOVER แล้วก็ทางเพจ Facebook PES LOVER เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ